ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สรรพสิ่งทั้งปวงในโลกนี้ย่อมไม่เกิดขึ้นโดยไร้เหตุ ความสุข ความทุกข์ ความรัก ความเกลียด ล้วนมีเหตุปัจจัยรองรับ เมื่อเหตุเกิด ผลย่อมเกิด เมื่อเหตุดับ ผลย่อมดับตามไปด้วย ตถาคตย่อมแสดงเหตุแห่งธรรมทั้งหลาย และแสดงความดับแห่งธรรมเหล่านั้นโดยชอบ ผู้ใดยึดถือสิ่งที่แปรเปลี่ยนย่อมประสบทุกข์ใจ เพราะสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงไม่อยู่ในอำนาจของเรา แต่ผู้ใดเห็นความแปรเปลี่ยนโดยปัญญาย่อมละความยึดถือเสียได้ การปล่อยวางนั้นแลเป็นทางแห่งความดับทุกข์โดยแท้ การตื่นรู้มิใช่การหลีกหนีโลก แต่เป็นการเห็นโลกตามความเป็นจริง เห็นว่าไม่มีสิ่งใดควรยึดถือ ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราโดยแท้ แม้แต่ตัวเราก็เป็นเพียงกระแสของเหตุปัจจัย ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นย่อมเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นย่อมเห็นตถาคต